ครับก็ทีม สเกลหน้าตอนนี้จัดเตรียมสิ่งของ ที่จะมอบให้กับประชาชนในพื้นที่จังหวัดยะลาเรียบร้อยแล้วนะครับรอพิธีการในช่วงเย็นก็คือวันนี้ทางมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับนำโดยพี่บิณฑ์บรรลือฤทธิ์นะครับได้ทำ สิ่งของนะครับที่เป็นตัวแทนคนไทยเดินทางมาที่อำเภอเมืองนะครับที่ตำบลหน้าถ้ำ ขณะนี้อยู่ภายในวัดหน้าถ้ำหรือวัดขวาพิมุกนะครับ ก็มาเตรียมสิ่งของไว้พร้อมแล้วแต่ว่าวันนี้ทางส่วนราชการของจังหวัดยะลาได้มีการมอบสิ่งของช่วยเหลือประชาชนอยู่ เราก็เลยอยากให้นะครับประชาชนได้รับสิ่งของ ในของทุกส่วนนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ 5 ธันวาคมซึ่งเป็นวัน ชาตินะครับหรือวันพ่อแห่งชาติด้วยนะครับ ก็คนไทยทุกคนด้วยความห่วงใยนะครับ
มาที่ตำบล หน้าถ้ำนี้นะฮะ ได้ช่วยเหลือ ผู้อพยพที่ออกไปด้านนอกนะครับแล้วก็นำน้ำดื่มแล้วก็ข้าวปรุงสุกมานะครับ เพราะฉะนั้นวันนั้นยังไม่ทั่วถึงผมก็คิดว่าเรามาช่วย โดยเฉพาะ มีครอบครัวของคุณตาคุณยายมีไหมที่ผมไปเอาออกมาจากบ้าน มาไหมครับ ยกมือหน่อยครับคนไหนฮะ มานี่ก่อนมานี่ก่อน ครัวเรือนละ 3,000 บาท ผมจะมอบให้ครัวเรือนละ 3,000 บาทนะครับ 3,000 บาททีแรกผมตั้งใจจะนี้เอาเป็นว่าท่านกลับไปก็ ทุกคนก็จะมีความสุขมีรอยยิ้มนะครับอย่างน้อยเป็นเงินไม่มากแต่ก็ยังสามารถเอาเงินนี้ไปซื้อ สิ่งของต่างๆที่ท่านต้องการได้นะครับผมเป็นกำลังใจให้มูลนิธิร่วมกตัญญูเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนหน่วยงานทุกคนที่เข้ามาช่วยเหลือเบื้องต้นเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่น้องทุกๆครัวเรือนนะครับไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นได้ถุงยังชีพนะครับจะได้ บะหมี่สำเร็จรูปข้าวสารนะครับแล้วก็ข้าวสารอีก5 กิโล นะครับทุกคนจะได้ไม่เหมือนกันนะฮะจะได้ไม่เหมือนกัน ระบบพร้อม เดี๋ยวครับเตรียมตัวนะครับ
เดี๋ยวทุกคนจะไม่ถ่ายรูปนะครับเพราะคนเยอะนะครับถ้าเสร็จแล้วค่อยมาขอถ่ายรูปนะครับเพิ่มมันจะได้ไวนะ
มีหมดครับนี่อยู่ในมือครับ
ถ้าทุกคนมาถึงพี่บินขอ
ผู้นำแต่ละหมู่ช่วยดูด้วย ถ้าหมู่ไหนเรียบร้อยผมไม่เรียงตามลำดับนะ ถ้าหมู่สี่เรียบร้อยผมก็จะปล่อยหมู่สี่ก่อนผู้นำแต่ละหมู่ช่วยดูด้วยนะครับ หมู่หนึ่งหมู่หนึ่งเท่านั้นนะครับที่เข้าแถว หมู่อื่นอยู่ในกรอบก่อนนะครับ ครัวเรือนไหนที่ไม่สะดวกที่จะรับ
สีชมพูเดินยาวได้เลยสีชมพูเดินยาวได้เลยครับสีชมพูเดินยาวได้เลย
มาด้วยกันมาเพ่ไอ้เสื้อเหลืองนี่ไง
สีชมพูเดินยาวได้เลย
ขอให้ผู้หนึ่ง ผู้นำช่วยดูด้วยได้รับทุกคน ได้ ค่อยๆเดินนะครับค่อยๆเดินค่อยๆเดินนะครับ อ้าวใครไม่ไหวพี่น้องนาพิมพ์ เดี๋ยวยืนตรงนี้น้องน้องยืนตรงนี้ช่วย
แล้วพี่เราแล้วของปัดกันค่ะสีเขียวนะคะแม่
เดี๋ยวเสร็จแล้วมาถ่ายนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเรายังถ้าเกิดเราทำเสร็จเร็วมีเวลาอยู่ในพื้นที่ใครที่อยากถ่ายภาพคู่อยากใกล้ชิด โอเคนะครับได้รับเงินแล้วถือเงินดีๆนะครับหรือเอาเงินใส่กระเป๋าไว้ก่อนนะครับแล้วค่อยไปรับสิ่งของนะครับ ทัพทีมมาเข้าเลยไปกับน้องไปกับน้อง ไปกับน้องไปกับน้องไปกับน้องรีบบอกไปกับน้อง ไปกับน้องเด็กมีบัตรเด็ก
มูลนิธิร่วมกตัญญูและตัวแทนคนไทยทุกคนนะครับส่งกำลังใจนะ
กับพี่บินก็ได้นะครับเดี๋ยววนกลับมาอีกทีก็ได้นะครับ นะครับ วันนี้พี่น้องยังรออีกเยอะนะครับ เก็บไว้ โอเคครับ มาด้วยกันนี่ ถือบัตรสีเดียว อย่าลืมนะครับอย่าลืมนะครับรับเงินแล้วเก็บเงินดีๆนะครับเก็บเงินใส่กระเป๋าดีๆนะครับ ผมเชื่อได้เลยว่าวันนี้ 3,000 บาท
ขอบคุณมาก
เอาไปทำอะไรได้เยอะนะครับวันนี้นะ
แทนจากคนจังหวัดตรังนะครับ
พี่แท้ตอนแรกแกบอกว่า นึกว่าแกจะหาซื้อของที่โลตัสพี่แท้แกไปแลกเงิน
น้ำดื่มพริม นะครับพี่
แกไปเบิกเงิน
ศึกษานะครับ ตัวแทนจากพี่น้องจังหวัดตรังนะครับเอาน้ำดื่มมาร่วมมอบ
โอเคนะครับวันนี้สิ่งของที่วันนี้พี่บิณฑ์
เยียวยาให้กับผู้ประสบภัย นะครับ
บรรลือฤทธิ์และคณะรายการมูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับเดินทาง
เป็นกำลังใจนะครับเป็นตัวแทนของคนจังหวัดตรังด้วยนะครับ
มาส่งเป็นกำลังใจให้พี่น้องชาวนาคำ
ก็ มาร่วมมอบ
ถือว่าไม่มากแต่ก็ไม่น้อยนะครับ
ให้กับ ผู้ประสบภัย
เราขอเป็นตัวแทนคนไทยทั้งประเทศนะครับ
ในพื้นที่ 3 จังหวัดชายแดนใต้
ที่นำกำลังใจเล็กๆน้อยๆ
ก็ ด้วยความห่วงใยนะครับ
มาช่วยเหลือ
เราจะผ่านทุกๆวิกฤตไปด้วยกัน
พี่น้องผู้ประสบภัยที่หน้าถ้ำนะครับทั้ง4หมู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องมุสลิมพี่น้องยกมือครับ
ขอบคุณนะ หน่วยกู้ภัยเจ้าแม่ทับทิม
โอเคสีส้มก็จะเป็น2อย่าง
นะครับจังหวัดยะลามาช่วยนะครับมาช่วยคนแก่
จะเป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป1 ลัง กับข้าว5 กิโล
ถือของร่วมกับทาง
รับเสร็จสุดท้ายก็เดินไปรับน้ำอย่าลืมนะครับอย่าลืมรับจากมือพี่บิน
มูลนิธิร่วมกตัญญูนะครับ
3,000 บาทเก็บรักษาดีๆ เก็บรักษาดีแต่ผมเชื่อได้เลยตอนแรกมุ่งหยิบของ